หน้าจอเรือนไมล์ Toyota Vigo อาการใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นของคุณพี่มิ้วส่งมาจากอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จ่ายแรงดันไฟแล้วตอนนี้ใช้งานได้จะเป็นบางครั้งที่ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง เข็มขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง กินกระแสผิดเพี้ยนนิดหน่อย ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟ วัดไฟเลี้ยงหลักแรงดันไฟเข้าปกติผ่าน ไอ ซี Regulate วัดไฟที่เกจเกจวัดรอบเครื่องยนต์ไฟตกไปนิดหน่อยวัดไฟแรงดันไฟที่เกจความเร็วมีไฟตกไปขาคำสั่ง เอ็ม พี ยู ไม่มีมาวัดไฟที่เกจน้ำมันแรงดันไฟตกไปวัดแรงดันไฟที่เกจความร้อนแรงดันไฟก็ตกเช่นกันเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชุดที่เสื่อมออกไปแล้ว ประกอบเรือนไมล์เสร็จเรียบร้อยแอดเข็มตรงทุกเข็มจ่ายแรงดันไฟเลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม ขั้นตอนถัดไปเราจะ test เข็มน้ำมัน โดยการบายพาสวงจร เปิดสวิตช์บายพาสวงจร เข็มน้ำมันจะค่อยๆขึ้น เข็มรุ่นนี้จะขึ้นช้านิดหน่อยสรุปได้ว่าเข็มน้ำมันขึ้นสุดสเกล ปิดสวิตช์บายพาสวงจร เข็มน้ำมันก็ลงสู่สเกล เมื่อเข็มน้ำมันลงสู่สเกล สถานะไฟน้ำมันสีเหลืองก็ติดปกติ สรุปได้ว่าเข็มน้ำมันใช้งานได้ปกติ test เข็มวัดรอบเครื่องยนต์และเข็มความเร็วระยะทางจ่ายสัญญาณ เปิดสวิตช์จ่ายสัญญาณเข้าไป เข็มวัดรอบเครื่องยนต์ขึ้นปกติ และเข็มความเร็วระยะทางก็ขึ้นปกติ เมื่อเข็มความเร็วขึ้นเลขสะสมระยะทางก็ต้องเพิ่มตามไปด้วย สรุปได้ว่าเข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ ขอขอบคุณคุณพี่มิ้วที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน ทางเรามีประกันหลังการซ่อมให้ด้วย